เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul เช่นเคยนะ วันนี้ก็มาเปิดอ่าตั๋วรวม ตั๋วรวม เจ็ดร้อย ใบ ตั๋วรวมในรอบ เจ็ดร้อย ใบนะ หลังจากเปิดตั๋วประดับไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคิวของตั๋วรวมบ้าง ผมก็จะมีอยู่หลายอันเลย อันนี้เป็น ไอ ดี เก่านะ มีตั๋วรุ้ง อ่าห้าดาวอยู่หลายอันเลย แล้วก็มีตั๋ว ทองนิดหน่อย ตั๋วรุ้งธรรมดาอยู่เยอะฮะ แล้วก็ตั๋วเงินอยู่เยอะมากครับ ตั๋วพวกนี้ ส่วนใหญ่จะมาจากการฟาร์มอีเวนต์ดันแต้มนะ แล้วก็มาจากการเก็บด้วยนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามีตั๋วการันตีเยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกัน ในตั๋วเงิน เอ้า ตั๋วเงินออกเฉย ตั๋วเงินออกเป็นอะไรฮะ อ้าว ก็ออกเป็นของ ของมีประโยชน์อยู่นะ ไม่ใช่ของดีมาก แต่ก็มีประโยชน์นะ กินโจคุโกะ ดันน้ำหอม เอ้ย ไม่ใช่น้ำหอม อะไรว่าหยาดน้ำ โอเค แล้วก็เปิดต่อไป เปิดไปเลยครั้งละร้อยละร้อยฮะ สามสี่ร้อยเปิดให้หมด เหลือสองร้อยฮะ ก็ อืม ผมว่าโอกาสออกมันน้อยนะ ไอ้สำหรับห้าดาวในตัวเงินน่ะ ถ้ามันออกมาแล้วก็คงจะไม่มีแล้วแหละ อ่ามา เปิดเศษ เปิดเศษนี่ไม่มีแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาเลย คลิปนี้ก็จะมีอ่าตัวการันตีเยอะหน่อยนะ มันก็มีแบบอะไรที่ น่าลุ้นกันหน่อย โอเค คิวต่อไปเป็นของตัวรุ้งฮะ ตัวรุ้งอ่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใบนะ ผมจะเปิดหนึ่งร้อยแล้วก็เปิด ห้าสิบแล้วก็ยี่สิบห้าไปเลย หนึ่งร้อยผมว่าน่าจะออก อ่ะโอเคครับ เป็นไอเซนเลย อย่างน้อยต้องมีสามตัวแน่นอน ถ้าเป็นไอเซนออกมาแบบนี้นะ ยูริจิฟ้าตัวไม่เก่าฮะตัวนี้ โอ้ ตัวเมื่อกี้ตัวเก่าอยู่ฮะ ดาวแดง แต่เพิ่งเก่านะ บารากันตัวใหม่ดันกิว แต่ไม่ใหม่มากฮะ กินโจคุโกตัวนี้ตัวเก่า โอเค อีกเจ็ดสิบห้าฮะ ก็ยังอุตส่าห์ออกมาหนึ่งตัวนะ
僕はオクターバエスパーザエル・アポロ・クラー
เอาซาเอลอพอลโลฮะ ไม่น่ามีละ ยังจะมีอีก
疑問があるのかい？
เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดจริงๆ
我々の存在は尊い犠牲の上に成り立っている。
เอ้าฮาริเบลมาฮะ โอ้มีปู่มาด้วยแต่เป็นปู่เก่าดาวแดงนะ หมดแล้วมั้ง ยังจะมาอีก โอ้โหรอบนี้ดวงดีแฮะถึงถ้าไม่ไม่มีตั๋วการันตีก็ยังดวงดีอยู่ดีนะเพราะมันออกแบบรัวๆเลย เทนสะซังเงสึมาฮะตัวนี้ตัวแจ๋วเลย ตัวแรงแล้วก็มีประโยชน์ฮะ เปิดเศษเศษคือไม่มีแล้ว โอเคต่อไปเป็นตั๋วทอง ที่มีอยู่นิดหน่อย อ่าลุงมาแน่นอนครับขึ้นอยู่ว่าจะได้ตัวอะไร
あの人が今ソウルソサエティ敵ですか。
ฮินาโมริครับรู้สึกว่าจะเกลือนะแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากไอฮินาโมริเอาไปเล่นบันทึกสงครามครับ มันเป็นโบนัสนะฮะ โอเคเราไปดูที่ตั๋วการันตีกันดีกว่า เช้านี้ตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันนะครับจับโทรศัพท์อัดคลิปเลย อันนี้เป็นตั๋วแบบเลือกนะจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าผมเอามาเปิดพร้อมกันละเฉยๆโอเค มาดูครับเยอะ เยอะพอสมควรนะสามสี่ห้าหกหกอันเลย อันที่หนึ่ง
僕はオクターバ
อือหือซาเอลพอลโลครับคำพูดเหมือนเดิมเปียบเลยจากจากอันที่เปิดเมื่อกี้เลย เดี๋ยวผมจะห่วงไอ้อันที่มีสองอันไว้เปิดทีหลัง
時の神との契約で得た力。
พลังที่ได้จาก อ๋อ ไอ้นี่ กิริโกะฮะ กิริโกะ พลังที่ได้จากการแลกเวลากับเทพนาฬิกาอะไรสักอย่างเนี่ย เอ้ย เออ นั่นแหละ โดนฟันขาดสองท่อนไปแล้ว
流儀によって勝ちをしとるのは察したんです。
อื ม เคียวราคุ อืม เคียวราคุตัวเกือบเก่าแล้ว เองไม่นานจะถูกปรับเป็นดาวแรงแน่นอน แต่ว่ามี อ่า มีคะแนนอยู่ในดันแต้ม บันทึกสงคราม มีโบนัสอยู่สำหรับเคียวราคุตัวเมื่อกี้
手心を加えるのは失礼だからな。
อื
俺も全力で行かせてもらうよ。
ม อุคิทาเกะฮะ สามอันสุดท้าย
戦場ではそれぞれの役割というものがありますからね。
อืม อุโนฮานะเลสึ สองอันสุดท้าย ก็คือผมได้ตัวดีๆมาแล้วนะ นั่นก็คือ อ่า เทนสะซังเงสึนั่นนะฮะ ตัวดรอปอ่ะ อันนั้นคือ คือตัวโคตรดีเลยนะ
話はそれからだ。
อ่า สวยครับ
光の届く
เคนเซบังไค ตัวดรอปน้ำหอม โอ้ อุ่นฟ้าครับ นี่มันสุดยอดเลยนะ การเปิดรอบนี้นี่มันคือ สุดยอดเลยนะ ขอตั้งค่าหน่อย แล้วก็จะไปปวดหัวกันไอตอน ไอตัวละครเต็มช่องนี่แหละ <laughs> โอเค ไหนดูซิ เทนสะซันเงสึครับ หนึ่งตัว ที่ว่าดีๆนะ ซาเอลอพอลโลไม่ ไม่ถึงกับแย่ เอ้ย สีม่วงนี่หว่า เออ แต่ไม่ถึงกับแย่ ตัวใหม่อยู่ คิริโกะมีประโยชน์ครับ เคียวราคุก็ดันแต้มครับ บารากันก็ดีฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วจะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ